ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ขอแค่คนละ1ไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะแบบดู Warrior Pass ซีซั่นที่ 56 นะครับหรือว่ากิจกรรมอื่นๆนะครับผมก็สามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะที่จะมาอัปเดตวันนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือกิจกรรมจากตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะผมเห็นเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาถามกันเยอะมากๆนะครับรวมถึงผมเนี่ยพี่ไปดูแข่งเนาะและเห็นมีคนถามมากๆครับเอ้ยพี่กล่องนี้มันคืออะไรกล่องนี้ดีไหมนะครับสำหรับกล่อง RPL 2025 Winter นะครับใช้ 400 แต้มในการแลกนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะไม่กดในคลิปนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ROV เนี่ยไม่ได้จัดแข่งแค่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งเขาจัดแข่งตลอดนะครับและไอ้กล่องนี้เนี่ยมีมาตลอดเลยนั่นเองนะครับแล้วผมก็ทำคลิปทุกครั้งนะครับผมนะก็คือที่ผมเปิดกล่องไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีซั่นที่อะไรนะ 2025 Summer 2024 2023 เนี่ยผมเปิดมาหมดแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่เคยได้สกินดีๆเลยนั่นเองนะครับแต่ในกล่องนี้เนี่ยถามว่าสกินข้างในถ้าเกิดได้ดีไหมดีนะครับผมมันจะเป็นสกินระดับ Legend นั่นเองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยสกินเนาะมันจะแตกต่างกับสกินที่แจก ในตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือทุกคนจะเป็นตาเชิญสกิน Legend ตรงนี้ใช่ไหมมันจะคนละแบบกันนั่นเองนะครับก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับในกล่องนี้เนี่ยมันจะเป็นสกิน Legend เหมือนกันแต่ว่าสกินเนี่ยมันน่าจะไม่ได้เหมือนกับสกินที่แจกเป็นตาเชิญตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บให้ครบ 400 แล้วเดี๋ยวผมมาคอมเมนต์บอกในใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับว่ามีสกินไหนบ้างเผื่อบางคนที่อยากจะลองเนี่ยสามารถลองสุ่มได้นะครับผมได้ไม่ได้ไม่ว่ากันละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นั่นเองนะฮะก็ใครที่จะไปสุ่มคิดดีๆนะครับผมมันเป็นกล่องลุ้นสกินนะครับไม่ใช่กล่องที่แบบได้สกิน 100% นะครับเดี๋ยวตอนช่วงท้ายแข่งเนี่ยทุกคนนะช่วงที่แบบเป็นรอบชิงเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมคนดูนั่นเองนะครับผมนะซึ่งดูครบเขาก็จะแจกกล่องตัวนี้เนี่ยแหละมานะครับเราค่อยไปลุ้นในช่วงท้ายก็ได้นั่นเองนะครับแจกฟรีๆเลยไม่ต้องใช้เหรียญเอาไปแลกเลยนะครับผมใครที่มีเป้าหมายอยากได้ตาอัญเชิญอยากได้รูปโปรไฟล์เก็บไปก่อนนั่นเองนะครับตรงกล่องเนี่ยสุดท้ายแล้วในรอบชิงเขาแจกแทบจะทุกครั้งอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับกล่อง ROV Winter Box ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูสัก2-3 ซีซั่นแล้วกันนะครับที่ผมเปิดกล่องมานะครับแต่จะเป็นตัวอย่างเนาะที่ผมเปิดมาในก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมเปิดจริงลงคลิปจริงนะครับผมบอกเลยว่าเกลือล้วนๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ผมตรงนี้หรือว่าใครที่ลองเปิดไปแล้วได้อะไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับหรือว่าใครที่แบบกำลังจะเปิดก็ลองดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจกันได้เลยได้เลยนะครับผมนะสำหรับ ตรงนี้เนาะโอเคครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับผมขออนุญาตอัปเดตเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของสกินใหม่โตโร่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีว่าเป็นสกินตัวไหนนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand นะทุกคนนะนี่ครับผมนี่คนกดไลค์ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสุดหล่อมาเยือนสกินใหม่นะครับผมเป็นสกินของโตโร่ล่างม่วงนั่นเองนะครับลมหายใจแห่งเทพอัคคีนะครับเริ่มแรกนะครับผมนะสกินนี้คือไม่ได้เปิดขายนะครับผมเป็นการใช้ลูกแก้วเอามาแลกนั่นเองนะครับเริ่มแรกนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนาะก็คือวันที่1นะครับจนถึงวันที่14นะครับระยะเวลาแค่15 วันละกันนะครับผมครึ่งเดือนเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับซึ่งของที่ใช้แลกเนี่ยก็คือจากลูกแก้วทองนะครับเราก็จะต้องมี60ลูกแก้วทองและเราเนี่ยจะได้ลูกแก้วแบบพิเศษตรงเนี้ย1อันนั่นเองนะครับสามารถเอามาแลกได้ในกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะว่าเป็นกิจกรรมจากตรงไหนได้เลยนะครับแต่สกินนี้มี effect skill นะครับเป็นสกินที่สวยมากๆด้วยวิธีการแลกลูกแก้วนะครับให้กดมาตรงนี้นั่นเองนะครับผมกดมาที่ลอตเตอรี่เหมือนเดิมกดตรงลูกแก้วทองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยดูลูกแก้วที่ผมมีดิทุกคน195ลูกแก้ว และไม่ใช่เท่านั้นนะไอ้ที่ผมมีลูกแก้วทองตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณ3ลูกแก้วแล้วนะซึ่งลูกแก้วเนี่ยตอนแรกมันหายากทุกคนต้องเติมนะครับแต่ตอนเนี้ยมันถามว่าหายากไหมไม่ยากแล้วนะครับผมและที่สำคัญคือ อาจจะต้องเติมอยู่นะครับไม่ได้มีแจกแต่เติมแค่เดือนละ10คูปองเท่านั้นนะครับมันจะมีกิจกรรมต้นเดือนในทุกคนนะที่จะมีสกินใหม่มาที่ไม่มีเอฟเฟกต์เนาะอย่างเช่นในต้นเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นสกินของ ดาซี่สกินนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็คือเติม10คูปองเนี่ยเราก็จะสามารถปลดล็อกของรางวัลข้างในได้เลยมันก็จะได้สกินถาวร1ตัวนะครับผมแล้วของรางวัลอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นแล้วแต่กิจกรรมไปแต่ในนั้นเนี่ยจะมีลูกแก้วทองมาด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับนั้นเนาะก็ส่วนใหญ่แล้ว1ครั้งนะครับจะได้ประมาณ10ลูกแก้วนะครับผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะคือ10คูปองเนี่ยจะได้ประมาณ10ลูกแก้วนะครับแล้วก็ได้สกินแล้วก็ได้ของรางวัลอื่นๆตรงนั้นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับผม
<coughs> Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
เนี่ยทุกคนนะเดี๋ยวเราพามาดูเลยดีกว่านะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยคือเติมตอนนี้ยังทันอยู่นะเอ้ยไม่ทันแล้วนะทุกคนเพราะว่าแต่เติมตอนนี้ไม่ทันแล้วนะทุกคนเพราะว่าวันเนี้ยมันเป็นวันที่31แล้วนะครับมันต้องมีระยะเวลาในการล็อกอินนั่นเองนะครับคือ เขาเรียกไง1เดือนเนี่ยมันจะมีกิจกรรมนี้มา 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมเราเติม 1 ครั้งนะครับแล้วเราก็ล็อกอินต่อเนื่อง10 วันนะครับเราก็จะได้สกินประจำเดือนนั้นนะครับผมแล้วก็ลูกแก้วนะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้ 10 ลูกแก้วทองนะครับผมต่อการเติม 10 ครั้งถามว่าคุ้มไหมผมคิดว่าคุ้มนะพอเราได้สกินมาด้วยแล้วเราก็ได้ลูกแก้วทองมาด้วยนะครับและในลูกแก้วทองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สกินตัวเดิมนะครับผมนะมันก็มีหลากหลายสกินได้เลยนะครับแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่เปิดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวระบบเนี่ยเขาจะอัปเดตมาพรุ่งนี้นะเป็นสกินใหม่นะครับแต่สกินที่สามารถแลกได้ในก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีสกินตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับกิลเดอร์นะครับคาเฟนี่มอทอสนะครับเป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์ทุกสกินนั่นเองนะครับรวมถึงสกินใหม่ที่จะเข้ามาในนี้ด้วยนะครับผมก็คือสกินของโตโร่นะครับผมก็จะมาในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมารีวิวด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมครับผมใครที่ดูคลิปจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ